โหนใยได้นะครับเป็นไงสุดยอดนะกลายเป็นสไปเดอร์แมนแล้วผมโหนใยไปแบบนี้เลยนะฮะเฮ้ยเท่จริงคุณผู้ชมเท่จริงนะฮะ เอาละคุณผู้ชมรู้ไหมฮะว่าแค่ใช้เวลาแค่1นาทีเนี่ยคุณผู้ชมสามารถได้เงิน500 บาทเนี่ยมาเติมเกมได้เลยนะครับก็วิธีเนี่ยง่ายมากเลยนะครับแค่คุณผู้ชมเนี่ยมาช่วยผมนะครับในการตอบคำถามสำรวจ10 ข้อนะครับผมซึ่งผมจะเลือก35 คนที่แบบว่าตั้งใจตอบคำถามเนี่ยมาแจกเงินสดให้เลยนะครับผมเอาละสำหรับแบบฟอร์มสำรวจเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับก็สามารถกดจากลิงก์ใต้คลิปมาได้เลยนะครับมาเดี๋ยวผมจะมาลองตอบคำถามให้ดูนะครับก็อย่างแรกเนี่ยเพศของคุณนะครับก็เพศชายนะครับผมอายุของคุณก็ผม20นะครับทุกวันนี้เนี่ยคุณใช้แอปไหนบ่อยที่สุดนะครับก็เขาบอกเริ่มมา2แอปนะครับเอาเป็นช่วงนี้ผมเล่นเป็น TikTok นะครับแล้วก็ IG แล้วกันนะผมอย่างที่4นะครับคุณชอบร้องเพลงหรือเปล่านะครับก็ผมชอบมากเลยนะครับถัดไปครับผมคำถามที่5นะครับคุณจะดาวน์โหลดแอปร้องคาราโอเกะเมื่อใน choice ก็จะมีแบบกำลังอยากร้องเพลงมากๆนะครับหรือแบบอยากร้องโชว์คนอื่นเพื่อให้แบบมีคนมาติดตามอะไรแบบนี้นะผมซึ่งสมมติผมเลือกอันนี้แล้วกันนะครับแล้วก็เนี่ยเราสามารถติ๊กอื่นๆได้นะครับแบบเผื่อแบบเรามีไอเดียของตัวเองนะครับก็สามารถใส่ไปได้นะครับผมสมมติผมเป็นแบบว่าอยากแหกปากแล้วกันครับ อยากแหกปากแล้วผมเผื่อแบบบางคนมีเหตุผลอื่นนอกจากในนี้ไงฮะก็สามารถแบบพิมพ์เพิ่มได้นะครับเอาละครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะตอบแค่5ข้อแล้วกันนะครับส่วนของผู้ชมเนี่ยก็จะต้องตอบให้ครบ10คำถามนะเพื่อแบบลุ้นรับรางวัลนะครับผมซึ่งรางวัลเนี่ยรวมแล้วเป็น35รางวัลเลยนะครับก็แบ่งเป็น500บาทเนี่ย5คนนะครับ100บาท10คนแล้วก็50บาท20คนนะครับผมสำหรับระยะเวลาในการตอบแบบสำรวจเนี่ยก็ได้ตั้งแต่วันที่27ธันวาคมนะครับถึงวันที่2มกราคมครับผมส่วนวันที่จะประกาศรายชื่อแบบคนที่ได้รับรางวัลนะครับก็จะเป็นวันที่3มกราคมครับผมส่วนช่องทางในการประกาศเนี่ยก็จะเป็นชุมชนของช่องนั่นเองนะครับอย่าลืมมาทำแบบสำรวจกันเยอะๆนะครับ เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้มาไปเริ่มเกม minecraft นั่นเองนะครับและตอนนี้มา minecraft challenge นะครับผมซึ่ง minecraft challenge ในวันนี้ครับเราเนี่ยสามารถ craft Spiderman ได้นั่นเองนะครับผมหรือคือเรากลายเป็นสไปเดอร์แมนได้นั่นเองนะครับมาอย่างแรกเนี่ยเราจะต้องโยนของ5อย่างนี้เนี่ยเข้าด้วยกันนะครับเดี๋ยวนี้ก็โยนไปแล้วผมฟืบโยนไปให้หมดเลยนะครับจังหวะนี้ก็จะกลายเป็นหัวสไปเดอร์แมนนะครับผมนี่เป็นแบบว่าหน้ากากสไปเดอร์แมนนะครับแต่ว่าถ้าเราใส่ตอนนี้เนี่ยจะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเพราะว่าสไปเดอร์แมนเนี่ยจะต้องโดนแมงมุมกัดก่อนใช่ไหมล่ะฮะก็นั่นแหละครับผมเราจะต้องโดนแมงมุมกัดก่อนนะครับถึงแบบเราจะมีพลังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาหาของก่อนดีกว่านะครับซึ่งวันที่ผมอัดตอนนี้เนี่ยผมยังไม่ได้ดูสไปเดอร์แมนเลยนะครับแล้วแบบถือว่าโชคดีนะแบบผมพยายามหลบ spoil ได้นะครับแต่ว่าการหลบ spoil มันก็ยากเหมือนกันนะผมกลัวแบบจะไปเจอ spoil เข้านะครับว่าจะรีบไปดูอยู่ครับผมถ้าใครที่ไปดูสไปเดอร์แมนแล้วเนี่ยแล้วมา spoil ใต้เม้นต์เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าผมจะแบนทิ้งแน่นอนนะเพราะฉะนั้นอย่าทำนะฮะผมอยากเก็บไปดูเองนะครับผมไม่ต้อง spoil นะครับเอาล่ะมาอุปกรณ์หินของเรานะครับแล้วก็ seed นี้เนี่ยโคตรโชคดีเลยนะครับคือแบบผมเกิดมาตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้เนี่ยมีพีระมิดนะครับซึ่งแบบผมไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะครับแบบพีระมิดใกล้ขนาดเนี้ยเดี๋ยวนี้เราต้องลงไปปล้นครับผมขุดตรงนี้นะครับฟึบลงไปเลย let's go นะครับขุดตรงนี้ออกก่อนครับผมแล้วก็ปล้น TNT ครับผมมา9อันนะครับแล้วก็ทีนี้เช็คของด้วยโอ้โหแอปเปิลทองครับเฮ้ยเดี๋ยวแอปเปิลทองในชั้นด้วยเหรอโอ้โหเกินไปเปล่าแอปเปิลทองอีกแล้วครับและกล่องสุดท้ายนะครับเดี๋ยว มีเกาะเพชรด้วยอ่ะอันนี้เก็บไว้ก่อนแล้วกันเป็นเกาะม้านะครับเอาล่ะของก็จะมีประมาณนี้นะครับก็คือไม่มีแร่ครับผมแต่ว่ามีแป้นทองก็ถือว่าดีฮะทีนี้เราก็จะขุดขึ้นไปนะครับขุดออกตรงนี้ได้หรือเปล่าได้อยู่นะครับมาจริงๆของในกล่องเนี่ยมันยังไม่หมดนะครับเนี่ยผมจะมีของอยู่นะครับก้อนนี้เนี่ยเอาไว้ craft เป็นเหมือนแบบระเบิดใยแมงมุมนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมมาแล้วก็ทีนี้เดี๋ยวเรามาหาอาหารดีกว่านะครับตรงนี้มีน้องแกะนะครับผมแล้วก็มีทะเลทรายนะครับอาจจะมีหมู่บ้านก็ได้นะจริงเนี่ยเดี๋ยวลองหาดูดีกว่าจะมีหรือเปล่านะแต่ถ้าแบบเราใช้พลังสไปเดอร์แมนแล้วแบบไปสู้ Ender Dragon เนี่ยผมว่าน่าจะหนุกแน่เลยคุณผู้ชมเอาละคุณผู้ชมเหมือนจะเจอหมู่บ้านนะครับถือว่าดีเลยนะครับจะได้แบบปล้นอาหารนะครับผมนี่หมู่บ้านนี้มีแตงโมให้กินด้วยนะครับเต้น่าจะชอบนะแต่วันนี้ขอข้าวหน่อยครับผมจริงๆเนี่ยผมอยากเจอแมงมุมแล้วว่ะแบบอยากเป็นสไปเดอร์แมนแล้วครับแต่วันนี้ craft ขนมปังก่อนแล้วกันครับได้มา 45 ครับผมโอ้โหอย่างเยอะเลยนะครับอย่างต่อไปเนี่ยขอเหล็กฟรีหน่อยละกันนะครับสวัสดีเพื่อนขอเหล็กฟรีหน่อยนะต่อขึ้นมาแบบนี้ครับแล้วก็สับไปครับผมมาเอ้ยใจเย็นนะเพื่อนโอ้โหไม่ดีแล้วครับแบบนี้ปึ๊บขึ้นมาตรงนี้ครับอันนี้เผื่อไว้เลยนะ4บล็อกไม่ตายแน่นอนฮะโอเคผมมาเหล็กฟรีของเรานะครับโอ้ได้5อันเลยเหรออย่างแรกเลยเนี่ยขอเป็นที่ขุดนะครับแล้วก็เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวขอเตียงหน่อยละกันนะครับผมจะพกไว้แค่2ละกันครับแบบเผื่อๆครับผมมาทีนี้แล้วก็จะลงเหมืองเลยนะครับแบบว่าจะได้เจอ spider สักทีนะครับผมเอาล่ะทางลงสู่เหมืองของเรานะครับขอเจอแมงมุมหน่อยได้เปล่าฮะอยากเป็นสไปเดอร์แมนแล้วครับตอนนี้เจอ creeper นะครับซอมบี้อยากได้แมงมุมอะระเบิดไปดิปุ้มนะฮะแปลกว่าผู้ชมเวลาเราอยากเจอเนี่ยมันจะไม่ค่อยโผล่มานะครับไม่รู้ทำไมเอาไปว่าขุดแร่ไปก่อนละกันครับผมเอาละครับเจอเป็นบ่อลาวาขนาดใหญ่นะครับโหแบบใหญ่โคตรนะครับอะไรมันจะใหญ่ขนาดนี้เนี่ยเอ้ยถ้าซอมบี้ใจเย็นอย่าเพิ่งลงไปเลยครับเจอทองเหรอขุดทองหน่อยละกันนะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวนะเหมืองร้างนี่หว่าคุณผู้ชมแต่วันนี้เราน่าเจอแมงมุมอยู่นะครับขอเจอหน่อยได้หรือเปล่าครับนี่ไงคุณผู้ชมน่าจะเป็นรังมันนะครับจังหวะนี้ขอโดนกัดหน่อยเพื่อนอยากเป็นสไปเดอร์แมนแล้วกัดมานี่ครับผมแต่วันนี้เรากลายเป็นสไปเดอร์แมนแล้วนะครับโอ้โหวิ่งอย่างเร็วเลยว่ะจังหวะนี้ไหนลองต่อยดูดิสไปเดอร์แมนพันครับจัดไปนะครับผมสองทีตายครับกว่าจะได้เป็นสไปเดอร์แมนนะครับมันช่างลำบากเหลือเกินเอ้ยได้อ๋อมันปีนได้นี่หว่าใช่นี่ผมสไปเดอร์แมนสามารถปีนได้แบบนี้เลยนะครับฟืบนี่สไลด์ขึ้นไปเลยครับเฮ้ยกระโดดสูงด้วยนะครับประเด็นโอ้โหสุดยอดแบบประเด็นนะจังหวะนี้เนี่ยขอเช็คพลังหน่อยนะครับเอ้ยได้ creeper เหรอต่อยไปดิครับสองหมัดตายครับผมโหดมากนะฮะเฮ้ย skeleton ใจเย็นเอ้ยผมมาถึงไหนแล้ววะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวผู้ชมผมเพิ่งสังเกตครับของตัวนี้มันหายหมดเลยนี่หว่านะครับแต่ช่างมันแล้วกันมาไม่เป็นไรหรอกถ้าที่ผมไปดูมาเนี่ยมันจะมี skill ที่แบบทำให้แบบทุกอย่างช้าลงนะครับใช่ป่าวะเนี่ยฟืบเหมือนจะช้าลงนิดหน่อยนะครับผมนะน่าใช่แหละนะครับแล้วก็เหมือนจะมีพุ่งด้วยครับกระโดดฟื้บพุ่งไปนี่ไงใช่ด้วยครับผมเป็นแบบ web strike นะครับเหมือนแบบดึงใยแล้วบอกเข้าไปเตะอะไรเงี้ยครับเอาใหม่นะกระโดดแล้วก็ web strike จัดไปนะครับผมประมาณนี้ครับเอ้ยถือว่าใช้ได้อยู่แล้วก็รู้สึกเหมือนเราจะสามารถขุดได้นะครับใช่ป่าวะกด Q ป่ะฟืบเอ้ยไม่ใช่นี่หว่าแป๊บนึงอันไหนขุดวะอ๋อกดตัว F ครับเอ้ยดูดิขุดแบบระเบิดไปเลยนะครับบล็อกเนี่ยขุดไปครับผมจังหวะนี้ไม่ต้องใช้ pickaxe แล้วครับกด F ขุดไปแบบนี้เลยนะครับเฮ้ยสุดยอดสุดยอดเอ้ยได้โดนตัวอะไรวะเนี่ยแมงมุมเหรอฮะแมงมุมมากัดแมงมุมเหรอครับเฮ้ยใจเย็นโอ้โหระเบิดมานะครับเฮ้ยแต่ถือว่าโกงเหมือนกันนะสามารถขุดได้แบบนี้เลยครับกด F แล้วก็ขุดไปครับผมฟรึบเลยนะฮะจัดไปเลยครับนี่ขุดทองไปครับผมเฮ้ยโดนระเบิดอีกแล้วนะครับอะไรวะเนี่ยโดนอะไรเยอะแยะครับเดี๋ยวจะตายเอานะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมเจอเพชรด้วยครับจังหวะนี้กด F ขุดไปนะครับฟึบไปได้มันขุดลงอ่ะมานึงนะขุดตรงนี้ได้หรือเปล่าขุดด้านบนไปครับฟึบนี่ไงได้ละเก็บเพชรมานะครับจัดไปจัดไปปีนขึ้นมาแล้วขุดครับผมนี่ได้มา3นะครับจังหวะนี้ว่าขุด obsidian น่าจะได้นะผมว่ามานึงต่อมาก่อนนะครับฟึบ obsidian ของเราขุดได้หรือเปล่านะเราไปอยู่กลางวงนะครับกดตัว F ไปครับเฮ้ยนี่ขุด obsidian ได้นะครับโอ้โห โคตรโหดเลยขุดต่อดีครับโอ้ยใจเย็นๆเก็บ obsidian มาหน่อยนะครับฟืบขุดไปครับผมได้มา20แล้วครับน่าจะพอนะโอ้เดี๋ยวต่อมาทางนี้ครับโอ้โหเป็นสไปเดอร์แมนก็ลำบากเหมือนกันนะครับเนี่ยจังหวะนี้เนี่ยผมอยากขึ้นไปลองใช้พลังดูแป๊บนึงนะหาทางขึ้นก่อนครับเอาละครับทางออกของเรานะครับจังหวะนี้เอ้ยมืดว่ะแป๊บนึงขอนอนก่อนนะครับเตียงของเราครับผมวางไว้ตรงนี้แล้วก็นอนไปครับเฮ้ย creeper อย่าเพิ่งเดี๋ยว creeper มันจะเอาเรื่องว่ะแป๊บนึงกระโดดขึ้นมาแบบนี้ครับนี่นอนด้านบนได้ป่าวะนอนบนเห็ดแล้วกันครับน่าจะได้อยู่นะครับนี่ชิลเลยแล้วทำไมตัวเรามันลอยวะเนี่ย what the fuck เป็นตอนเช้านะครับเรียบร้อยเอาล่ะมาลองใช้พลังดีกว่านะครับแบบว่าผมอยากโหนใยอะไรแบบเนี้ยนะครับผมเนี่ยผมพลังที่3นะครับจะเป็นแบบ web swing นะครับจังหวะนี้ไหนลองดูปึ๊บคลิกขวาไปครับได้หรือเปล่านี่ไงเสร็จแล้วก็กระโดดนะครับฟืบใช่ว่าโหนใยไปครับเอ้ยยังไม่ได้วะเอาใหม่แล้วเหมือนเราสามารถพุ่งได้นะกดตัว F ป่ะฟืบพุ่งนะครับเอ้ยไม่ใช่วะเอาใหม่แบบนี้ได้หรือเปล่ากดตัว F นี่มันเหมือนแบบพุ่งนะครับคือจังหวะแรกเนี่ยเหมือนแบบเราจะมีปีกขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราดูใหม่นะฟืบคลิกขวาไปเห็นป่ะนี่มันจะกลายเป็นปีกนะครับแล้วแบบเนี่ยเราเหมือนเราจะโหนใยได้แบบนี้นะครับฟืบโหนใยไปนะผมแล้วก็ต่อเลยครับนี่ประมาณนี้ประมาณนี้โหนใยไปเรื่อยๆครับผมเฮ้ยเท่อยู่นะนี่ครับผมโหนใยได้นะครับเป็นไงสุดยอดนะกลายเป็นสไปเดอร์แมนแล้วผมโหนใยไปแบบนี้เลยนะฮะเฮ้ยเท่จริงคุณผู้ชมเท่จริงนะฮะปึ๊บมาครับผมแล้วก็ลองใหม่ได้กดตัว F ปึ๊บพุ่งขึ้นมาแบบนี้นะครับยอดนะครับผมโอ้โหกลายเป็นสไปเดอร์แมนสุดยอดเลยว่ะปึ๊บโอ้โหขึ้นมาบนนี้เลยนะครับทีนี้เนี่ยเรามาสร้างประตู Nether ดีกว่าครับผมวางไปแบบนี้เลยนะครับปึ๊บวางขึ้นมาครับผมเอาสูงๆหน่อยแล้วกันนะครับต่อขึ้นมาแบบนี้ครับแล้วก็ flint and steel นะครับจัดไปครับผมว่ะจริงๆเนี่ยผมยังไม่ได้เผาแร่เลยนี่หว่าขอเผากันแล้วกันครับขอเตาเผาสัก3อันแล้วกันนะครับผมอย่างแรกเผาเหล็กไปนะครับแล้วก็เผาทองครับผมเผาทองไปว่ะเดี๋ยวผมลองตกจากที่สูงดูดีกว่านะครับจะโดน damage หรือเปล่าลงมาแบบนี้ครับฟืบเอ้ยเดี๋ยวมันตกช้าลงนี่หว่าผู้ชมเราก็จะปีนขึ้นมานะครับกดตัว F ได้หรือเปล่านะครับเอ้ยสูงไปเหรอตรงนี้ได้ปะจะพุ่งขึ้นอ่ะ <laughs> พุ่งขึ้นได้หรือเปล่าครับเดี๋ยวผมปีนขึ้นก็ได้ครับนี่แค่เดินเอาหน้าถูไปนะครับเราก็จะแบบค่อยๆปีนไปแบบนี้เลยนะฮะแต่วันนี้เนี่ยได้เพชรมา3ใช่ไหมขอเป็น pickaxe ละกันนะครับฟืบ pickaxe เพชรครับผมของหินนี้ก็โยนไปครับ bye bye ว่ะเดี๋ยวเรามา craft เป็นระเบิด spider ดีกว่านะครับก็ gunpowder 6อันนะครับผม bone meal 12 อันนะครับแล้วก็ใย12 อันนะผมมาเจ้านี้ก็โยนไปครับปึ๊บโยนไปแบบนี้เลยนะครับนี่ลองเก็บมาดูว่าผมนี่จะเป็นแบบ web bomb นะครับซึ่งเดี๋ยวมาลองใช้กับวัวดูแล้วกันนะครับเจ้านี้กด Q ไปดูซิใช่หรือเปล่านะครับฟืบนี่ไงระเบิดนะผม <laughs> ระเบิดเป็นใยออกมาแบบนี้เลยนะครับนี่เหมือนแบบถ้ามีศัตรูเยอะๆเนี่ยก็สามารถหยุดศัตรูได้นะครับแล้วก็เหมือนเราจะมี ulti ด้วยนะครับนี่เป็นแบบ web blossom นะครับผมไหนลองดูใหม่ซิเจ้าวัวขอ test อีกรอบนึงนะกระโดดไปครับฟืบไหนลองดูซิ ulti ของเรานะครับเจ้านี้กดตัว Q ไปครับผมไหนดูซิเอ้ยไม่ใช่นี้นี่หว่าทำไงวะ F เหรอฟืบเหมือนตัวเราจะลอยขึ้นมานะครับผมแล้วไงครับฟืบระเบิดขาวๆนะครับผมแค่นี้เหรอเหมือนตัวรอบๆก็จะโดนใยแบบนี้เหรอฮะน่าใช่นะแล้วก็แบบมี cooldown ด้วยนะครับผมเอาไว้ลองใช้อีกทีแล้วกันเอาละครับจังหวะนี้เผาเสร็จแล้วครับผมมาพร้อมไปลุยครับก็มาดิครับ Nether ครับผมไปลุยเลยเอ้ยเดี๋ยวมันปีนด้วยอ่ะฟื้โผล่ไหนครับเนี่ยอู้ได้อยู่นะครับเจอเป็นที่โล่งครับผมมารู้สึกว่าทองตัวเองไม่น่าจะพอนะเพราะฉะนั้นเรามาขุดทองดีกว่าครับผมฟื้ระเบิดไปครับเป็นแบบว่าวิธีการขุดแร่แบบ easy นะครับดูดิแป๊บเดียวก็ขุดได้แล้วครับว่าคุณผู้ชมลองโหนใยที่นี่ดีกว่าครับฟื้คลิกขวาไปนะครับแล้วก็กระโดดโหนใยแบบนี้นะครับผมได้เปล่าเอาแล้วคุณผู้ชมเหมือนผมจะโหนได้แล้วครับฟื้จัดไปแบบนี้นะครับผมเฮ้ยโหนใยใน Nether ว่ะโคตรเฟี้ยวเลยครับเอ้ยใจเย็นเพื่อนอย่าทำแบบนี้เลยได้ไหม ไปครับไปครับโอ้ยใจเย็นโอ้โหตกลาวาครับโอ้ shit อันนี้ขอ warp ขึ้นมานะครับเดี๋ยวตายขึ้นมาแย่เลยครับผมเอาล่ะเอ้ยคุณผู้ชมเจอ Nether Fortress ด้วยว่ะเอาเรื่องครับเอาเรื่องเดี๋ยวเราไปเลยเลยดีกว่านะครับเอาใหม่นะแก้ตัวก่อนนะครับฟืบแบบนี้ครับผมแล้วก็ล่องไปแบบนี้ครับฟืบโหนใยไปครับฟืบได้อยู่นะได้อยู่นะคลิกขวานะครับโหนใยไป ต้องรอดครับต้องรอดไม่ตกนะไม่ตกนะ ตกทีแย่เลยครับปึ๊บขึ้นมาแบบนี้ครับผมไต่ขึ้นมาได้เปล่าเอ้ยได้อยู่ได้อยู่โอเคผมมาลุยเลยดีกว่านะครับต่อมาแบบนี้ครับผมโดดไปขอเจอ Blaze หน่อยได้เปล่าครับเข้าไปข้างในนี้น่าจะเจออยู่นะผมว่าเอาละครับจากนี้เจอเป็น spawner นะครับต่อยไปดิครับก็มาเลยครับ Blaze มาดิเดี๋ยวเราใช้ ulti ดูนะครับไหนลองดูซิ ulti สไปเดอร์แมนนะครับกด Q ไปครับผมไหนดูซิใช่เปล่าวะหรือกด F วะลืมครับปึ๊บตัวลอยไปแบบนี้นะครับผมเกิดอะไรขึ้นครับไม่รู้เหมือนกันครับอ๋อ Blaze ติดอยู่ในใยหมดเลยนะครับตอนนี้ก็ต่อยฟรีอีสปอร์ตแล้วผมมาดิมาดิครับต่อยไปแบบนี้ครับผมเรียบร้อยฮะเฮ้ยใช้ได้เหมือนกันนะ ulti ของเราเนี่ยได้มา2แท่งแล้วครับไปเรื่อยๆแล้วกันเกิดมาก็ต่อยไปแบบนี้ครับผมแต่วันนี้คือกระโดดสูงด้วยนะครับคือแบบสบายนะครับผมมาดิครับผมว่าผมปิดไม่ให้มันออกไปดีกว่านะครับจะได้แบบง่ายๆนะเอาละครับจังหวะนี้กำลังดูเดือดเลยครับได้มากี่แท่งแล้วเนี่ย8แล้วนะครับเพราะฉะนั้นน่าจะพอแหละนะครับผมเอาที่ขุดเพชรมาครับเอ้ยไม่ได้กด F ก็ได้นะครับปึ๊บนี่ขุดไปแล้วผม spawner นะครับไม่ต้องการแล้วครับผมอย่างต่อไปเนี่ยเดี๋ยวไปแลกของกับ Piglin ดีกว่านะครับไปทางนี้แล้วกันปึ๊บไปนึงนะขวาไปครับผมแล้วก็กด F ได้หรือเปล่านะครับพุ่งไปแบบนี้ครับผมนี่ได้อยู่ได้อยู่สวัสดี Piglin มาแลกของดีกว่ามาเอาทองไปก่อน22นะครับแล้วทีนี้ผมจะไปขุดหาเพิ่มนะครับผมเอาละครับขอทองหน่อยนะครับแค่ผมจะวันนี้ได้เพิ่มมาประมาณนึงแล้วนะครับได้มา37นะครับจากนี้โยนมาแล้วผมขอ ender pearl หน่อยนะผมว่าจริงๆเนี่ยน่าจะต้องหาตัวอื่นเพิ่มนะครับเพราะแบบตัวเดียวน่าจะน้อยไปครับผมเอาละครับจากนี้เจอคนที่จะมาแลกของแล้วนะครับเพราะฉะนั้นโยนทองไปครับผมอย่าเพิ่งมาต่อยกันเลยนะเจอเป็นแบบ the gang เลยนะครับน่ากลัวมากเลยอ่ะนี่ตัวเดิมนะครับมาดิมาดิมาแลกของด้วยกันมาตรงนี้มาตรงนี้ทีนี้ผมก็จะรอไปนะครับเอาละครับจากวันนี้เห็น ender pearl แล้วนะครับไหนดูซิได้เท่าไหร่นะผมได้มา6แล้วนะครับมาถือว่าใช้ได้อยู่นะขออีกหน่อยละกันโอเคผมจังหวะนี้น่าจะได้แล้วนะลองเก็บดูว่าฟืบ15 อันนะครับโอ้โหเหลือเฟือครับหนีดีกว่าจังหวะนี้ไม่อยู่แล้วครับผมกระโดดข้ามมาเลยครับโอ้โหยิงสไปเดอร์แมนแล้วก็กระโดดไกลเหมือนกันนะเนี่ยมาเดี๋ยวเรามา craft ประตูใหม่ดีกว่านะครับเอาไปตรงนี้แล้วกันเนาะวางไปเลยครับอยากจะไปซัดกับ Ender Dragon แล้วนะครับผมจังหวะนี้เนี่ย flint and steel จุดไปครับผมมาว้าไปเลยปึ๊บเอ้ยเดี๋ยวนะโผล่ในเหมืองแล้วเหรอ ทำไมต้องโผล่ในเหมืองวะเนี่ยโอเคโอ้ทะเลทรายครับเดี๋ยวทิ้งของนิดนึงนะครับของที่แบบไม่ใช้นะครับผมแล้วก็ทีนี้เรามา craft กันดีกว่านะครับอย่างแรกเนี่ยผมขอ8ลูกแล้วกันคุณผู้ชม8ลูกนะครับเอ้ยเผื่อเป็น9อ่ะช่างมันได้อยู่ไปทางไหนครับไปทางนี้นะครับผมด้วยพลังของสไปเดอร์แมนแล้วก็จะวิ่งไปเลยนะครับโอ้โหแบบเมื่อกี้ลูกแรกก็แตกเลยอ่ะโอ้โหใจร้ายว่ะด้วยความที่แบบว่าเรามี speed เนี่ยก็แบบวิ่งค่อนข้างเร็วเลยนะครับเอาล่ะจังหวะนี้กระโดดไปผมฟื้บไม่ตายด้วยนะครับโอ้โหสุดยอดนะครับผมคือแบบเวลาตกมันจะแบบ slow นะครับผมสุดยอดเอาละครับไปทางไหนซิฟื้บยังไปทางนี้อยู่นะครับผมกระโดดไปเลยนะครับฟื้บ slow ครับผม โคตรเท่อะเท่จริงนะเอาล่ะเฮ้ยเหมือนจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับไปทิศนี้เหรอฟื้บโอ้ยลูกแตกด้วยนะครับโอเคลองไปตรงนี้แล้วกันนะครับเกือบถึงทะเลทรายผมฟื้บอ้าวกลับมาแบบนี้ชัดเจนแล้วผมทุกอย่างมันชัดเจนไปหมดแล้วครับน่าจะประมาณตรงนี้ผมว่าใช่แน่เลยว่ะกด F ขุดไปแล้วกันครับตัวนี้ลงไปเรื่อยๆครับผมฟืบมาดิครับขอให้เจอซองโฮด้วยนะครับนี่ไงเจ้าวันนี้เจอแล้วครับผมขุดไปดิครับนี่เข้ามาแล้วนะครับไหนดูซิห้องมันอยู่ไหนเฮ้ยเดี๋ยวนะห้องตันเหรอ what the fuck เอาใหม่ดิขุดไปครับฟืบทะลุไปครับผมเฮ้ยทางลงแบบนี้ใช่แน่เลยว่ะผมสัมผัสได้ครับใช่หรือเปล่า ปึ๊บซ้ายขวานะครับลงมาด้านนี้เฮ้ยเหมือนจะไม่ใช่เลยว่ะงงทางไปหมดแล้วครับโอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โหเจอทางตันผมว่าแล้วเอาว่ะทีนี้เนี่ยผมจะลองเชื่อทางขึ้นบ้างครับทางขึ้นอาจจะเจอเอ้ยนั่นแน่เจอแล้วครับผมโอ้ยเดี๋ยวโอ้โหกว่าจะเข้าได้อะไรวะเนี่ยปึ๊บอย่างแรกขอขุดอันนี้ก่อนเลยนะครับขุดไปครับผมแล้วก็ silverfish เหรอต่อยไปดิครับหมัดเดียวจอดครับผมมาดิโจนี้เนี่ยผมวางนี้ก่อนนะครับเป็นแบบว่านอน safe นะครับผมแล้วก็ทิ้งของที่ไม่ต้องใช้นะครับของนี่ก็เยอะเหลือเกินนะครับผมเยอะมากเลยเอาเพราะว่าอย่างแรกเนี่ยเดี๋ยวลองวางก่อนนะครับฟืบขาดเหลือเท่าไหร่ค่อย craft ต่อครับผมฟืบเอ้ยขาด2เหรอได้อยู่นะขาดแค่2นะครับจัดไปฟืบฟืบครับผมมาตอนนี้เนี่ยจริงเราพร้อมมากเลยนะเพราะแบบเราเป็นสไปเดอร์แมนไงมีอะไรต้องกลัวอีกวะคุณผู้ชมนะเพราะฉะนั้นโดดไปเลยครับผมเอาล่ะมาโอ้อยู่ตรงนี้นะครับอย่างแรกคลิกขวาไปผมแล้วกด F นะครับปึ๊บพุ่งมาได้อยู่ได้อยู่ <laughs> นะครับผมจังหวะนี้อยากโหนใหญ่ว่ะคุณผู้ชมเอาเดี๋ยวขอปีนก่อนนะครับปึ๊บปีนขึ้นมาแบบนี้ครับผมเอ้ยปีนขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับชิวๆครับผมขึ้นมาแล้วครับ <laughs> ชิวมากเลยเนี่ยแล้วก็วางไปครับผมปึ๊บกันนะครับแล้วก็ระเบิดครับผมจังหวะนี้เรามาลองโหนใยดีกว่านะครับปึ๊บคลิกขวาไปนะครับแล้วก็กระโดดฟืบแบบนี้ผมได้หรือเปล่าเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ <laughs> นี่ผมโหนใยไปครับฟืบ สนุกว่ะคุณผู้ชมโหนใยขึ้นมาครับโอ้เดี๋ยวนี้ตกว่ะเอาหน้าแน่ไปครับขึ้นมาตรงนี้นะครับผมยังไงดีวะถ้าผมกด F ไปจะระเบิดวะวัดลองดูนะกด F ไปครับไม่ระเบิดนะครับตุ้มระเบิดไปเฮ้ยก็ไม่ค่อยเจ็บนะเนี่ยชิลอยู่เนี่ยด้วยความเป็นแบบสไปเดอร์แมนครับเฮ้ยเดี๋ยวทำไมผมบินขนาดนั้นน่ะเฮ้ยเดี๋ยวบินแบบโอ้โหโคตรสูงเลยครับ What the fuck โอ้สุดยอดเลย ยอดเลยนะฮะเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นนี่ ระเบิดแบบชิวๆเลยครับจังหวะนี้ปึ๊บอ่ะพุ่งขึ้นมาครับผมแบบนี้ครับผมเอ้ยได้อยู่นะคือไล่กระโดดทุบเลยจังหวะนี้โอ้ยได้เกือบตายครับอ๋อเมื่อกี้เกาะพังใช่ไหมเอาใหม่แอปเปิลทองหน่อยแล้วกันครับโดบเข้าไปครับผมได้อยู่นะยิงใหญ่ไปนะครับแล้วกด F ผมปึ๊บค่อยๆพุ่งมาแบบนี้นะครับสุดยอดว่ะระเบิดไปครับผมอันนี้ผมจะลองกระโดดดูนะครับปึ๊บกระโดดได้หรือเปล่าไม่ถึงว่ะพุ่งขึ้นมาแล้วกันครับแต่จริงผมก็กลัวตายเหมือนกันนะเนี่ยแบบชุดสไปเดอร์แมนมันจะพังนะครับผมแต่จริงเนี่ยพอมันพังใช่ไหมมันก็ขึ้นมาใหม่ครับพ่นใหญ่ไปแล้วก็พุ่งมาครับผมปึ๊บ เป็นไงล่ะฮะแล้วเราก็สามารถกด F เพื่อระเบิดแบบนี้ได้เลยนะครับระเบิดไปครับเจ้านี้เอ้ยเดี๋ยวมันขุดไปแบบแต่มันไม่ระเบิดตรงเนี้ย What the fuck อ่ะทุบก็ได้ทุบไปนะครับโอ้ยเดี๋ยวเกือบตายครับผมไม่เอาแบบนี้ดีโอ้โหแย่แล้วแย่แล้วบางทีมันก็อันตรายเกินไปฮะขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็วางบล็อกกันหน่อยปึ๊บกันไว้นะครับผมกันอยู่ป่าวะเนี่ยระเบิดไปครับพอได้นะเดี๋ยวนี้ขอเป็นทองหน่อยครับผมเกือบตายแล้วโอ้เชิดมาคุณผู้ชมผมพร้อมแล้วนะครับ TNT เหรอได้อยู่ได้อยู่คือแบบผมไม่มีอะไรจะสู้มันเลยเว้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย TNT กับหมัดเปล่าแล้วกันครับมีเตียงอีกเตียงนึงด้วยนะฮะผมว่าแค่ต่อยมันก็น่าจะตายแล้วแหละนะครับโอ้ option ผมเยอะจังวะเอ้ยเดี๋ยวมันเหลือเสานี้เหรอเอ้าผมต้องไประเบิดดิครับจังหวะนี้พุ่งไปครับผมฟื้บขึ้นมานะครับเอาสูงไปว่ะพอขึ้นไปได้อยู่ครับแล้วก็หน้าแน่ไปครับผมเสาสุดท้ายก็ต้องระเบิดดิครับวางแบบนี้ผมวางกันไว้ครับกลัวตายครับไม่ใช่อะไรระเบิดไปแบบนี้นะครับเอ้ยเดี๋ยว Ender Dragon โดนไล่ตามเหรอ <laughs> หาดีครับภาพนี้เนี่ยดูเดี๋ยวฟื้บไล่กระทืบมันเพื่อนผมก็จะรอมันมาตรงกลางนะครับแล้วแบบค่อยไปบวกแล้วกันเนาะวนแล้วเหรอจังหวะนี้ลงมาดิครับฟื้บค่อยๆล่อนนะผมล่อนมาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ TNT ของเราวางไปครับผมจังหวะนี้เองต้องตายครับจุดไปครับผมจังหวะนี้เจ็บหรือเปล่านะเฮ้ยบินได้เฉยเลยอะไรวะเนี่ย บินหลบเฉยเลยผมไม่เข้าใจว่ะคุณผู้ชมอะไรวะโอ้โหเสีย TNT ฟรีเลยไม่ทำแบบนั้นน่ะเริ่มแค้นมันแล้วว่ะจังหวะระเบิดปุ๊บคือแบบบินหนีเฉยนะฮะเอาละครับจังหวะนี้บินวนมาแล้วครับผมรอตั้งนานนะครับผมรอใส่เดี่ยวมันแล้วว่ะรอบแรกผมแค้นมากเลยครับจู่ๆก็แบบบินหนีไปนะครับผมไหนหันหน้ามาดิขอต่อยหน่อยเพื่อนก็มาดิครับโอ้ยเดี๋ยวบินอีกแล้วเหรออะไรมันจะขนาดนั้นวะดูดิเนี่ยบินหนีอีกแล้วอะแล้วผมจะได้ต่อยมันไหมอะอะไรวะผมเซ็งมากเลยเนี่ยเอาละครับจังหวะนี้ถึงเวลาต่อยแล้วผมมาขอต่อยสักหมัดเถอะไม่ไหวแล้วอะต่อยไปครับจังหวะนี้ได้ต่อยสักทีเอ้ยเดี๋ยวหมัดเดียวเองเหรอหมัดเดียวแล้วจากไปเลยเหรอโอ้โหอะไรวะ คุณผู้ชมวันนี้จะจบไหมเนี่ยลงมารอบที่3นะครับเพิ่งได้ต่อยหมัดเดียวแล้วก็บินหนีครับผม What the fuck ไม่ไหวแล้วว่ะผมจัดให้2เตียงเลยครับหมั่นไส้มากเลยว่ะเอาละครับจังหวะนี้ถึงเวลาแล้วผมระเบิดอัดหน้าไปเลยแล้วกันนะครับหมั่นไส้ว่ะทำไมทำแบบนี้วะฮะโอ้แล้วลดเลือดได้แค่นี้ด้วยเลยฮะแต่วันนี้เนี่ยขอซัดไปที่หน้านะครับต่อยไปครับผมมาดิมาดิเฮ้ยไม่ต่อยไม่โดนนะคุณผู้ชมโดนละเฮ้ยเดี๋ยวนี่ดูดิหมัดเดียวคือแบบหนีเลยอะอะไรวะผมขออนุญาตนะครับคุณผู้ชมผมไม่ไหวแล้วผมรอมันประมาณ 5-6 รอบแล้วนะครับเอฟเฟกต์ ParKilleRz Strength นะครับขอแบบ255ไปเลยผมไม่ไหวว่ะคือแบบได้ต่อยทีละหมัดแบบนี้ก็ไม่ไหวนะครับขอหมัดเดียวไปเลยแล้วกันทีนี้เนี่ยต่อยไปดิครับผมตายโหกว่าจะตายนะครับคือแบบต่อยหมัดเดียวแล้วบินหนีคืออะไรวะเนดากอนไม่เข้าใจนะครับผมไม่เข้าใจจริงๆเลยนะฮะถือว่าได้เคลียร์สักทีนะครับผมมากลับไปดีกว่าเพื่อน let's go โอเคครับผมมาก็สำหรับวันนี้ที่กลายเป็นสไปเดอร์แมนนะครับโอ้โหสุดยอดมากเลยว่ะแต่ละพลังนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากเล่น Data Pack นี้นะผมลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมโอเคผมสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ